สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สาวปุ้นได้ดองหมากกะท้อนพี่น้อง ดองหมากกะท้อนกินกับพริกเกลือ แซ่บๆ มาจ้ะ มากินส้มนำกันกับสาวปุ้น ส้มหมากกะท้อนพี่น้อง มาจ้ะ ป๊าด พี่น้องเคยกินบ่ส้มหมากกะท้อน พุ้นน่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บนัว บ่ส้มเลยพี่น้อง ส้มนิดนึง สาวปุ้นเพิ่งเคยกินครั้งแรกพี่น้อง เคยกินแต่อันแบบสด บ่เคยกินแบบดองจักเทื่อ เห็นไหม หมากกะท้อน หมากกะท้อนดอง กินกับแจ่วน้ำพริกเกลือ แซ่บ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ตุ้ยลงไปเลยแจ่ว คำใหญ่ๆ คือแซ่บแท้พี่น้อง ติดใจเลยบัดนี้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย สาวปุ้นติดใจเลยจ้ะ ป๊าด หมากกะท้อนดองคือแซ่บแท้ บ่เคยกินจักเทื่อ ในมัน ในใหญ่โพด ลึดบ่ได้ สิคาคอเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด สามหน่วย น้ำย้อยเดือดเดือด จะคำบ่จ้ะ พู้นน่ะ น้ำย้อยเดือดเดือด แจ่วสาวปุ้นเฮ็ดนัวๆ หวานๆ ทีแรกสาวปุ้นเฮ็ดเป็นพริกเกลือล่ะจ้ะ เป็นพริกผง แต่ว่าน้ำดองหมากกระท้อนละลาย พู้นน่ะ คำใหญ่ๆ ป๊าด ฉีกออก ขออนุญาตใช้มือโลดเนาะพี่น้อง ลุยเลย นี่ล่ะ มันจั่งแซ่บเนาะจ้ะ พู้นน่ะ โอ้ ฉีกออกก่อน คำใหญ่โพด ป๊าด คือยาวแท้เนาะ ป๊าด แจ่วหมากกระท้อน ถืกแจ่ว สาวปุ้นสิกินหมดบ่สามหน่วย พี่น้อง ติดใจเลยจ้ะ แซ่บคัก แจ่วก็นัวพอดี นัวๆ หวานๆ พู้นน่ะ หมากกระท้อนอันปุยนุ่นเนี่ยพี่น้อง ปุยฝ้าย คือปุย <laughs> พันธุ์ปุยฝ้าย แม่นบ่พี่น้อง สาวปุ้นเว้าถืกบ่ ปุยนุ่นเพราะว่า <laughs> นุ่ม ละมุน ลูกชายไห้ ลูกชายบ่อยาก บ่ยอมนอน ถึงเวลานอนแล้ว พ่อเพิ่นนั่นพานอน <laughs> ลูกก็ให้แม่ก็สิกิน ลูกชาย มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง ในเพิ่น คันในน้อยๆ นั่น สาวปุ้นเลือดเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าในใหญ่เลือดบ่ได้ มื้อนี้เป็นบรรยากาศอึมครึมพี่น้อง ข้างนอก สาวปุ้นเป็นบ่ส่วง จัดหมากกระท้อนดอง ไปเลยจ้ะ แซ่บๆ ยั่วๆ นำกัน แซ่บนัวค่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่ง พี่น้อง แซ่บ คันกินหมากดิบนี่ สาวปุ้นกินบ่ได้หลายปานนี้เด้พี่น้อง แต่ว่าดองเอา แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ยละ ย้อย คำใหญ่ๆ โลดเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ หมากกระท้อน นวลหลาย นวลหลายคัก แกะไว้โลดพี่น้อง ป๊าด ในเพิ่น ในเพิ่นนั่นฟูดีดีจ้ะ พันธุ์นี่ พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ พริกเกลือสาวปุ้นละลายหมดแล้ว มาเด้อจ้า มากินส้มนำกันกับสาวปุ้น กินส้มหมากกระท้อนพี่น้อง ผู้ใดบ่ส่วงมาส่วงๆ นำกันพี่น้อง แซ่บ มาแล้วบัดนี้ความเผ็ด เริ่มมีอาการ <laughs> แซ่บ ใช้คำว่าแซ่บได้เปลืองมากเลยพี่น้อง ในเพิ่น พุ้นน่ะพี่น้อง ปุยนุ่น ปุยฝ้าย หลงเอิ้นแต่ปุยนุ่น มันนุ่มเนาะพี่น้อง นุ่มคือบักนุ่น สาวปุ้นก็เอิ้นผิดเอิ้นถูก ละมุนค่ะ ป๊าด สาวปุ้นกินเบิดสามหน่วย แซ่บค่ะ หมดแล้วพี่น้อง คำสุดท้าย เหลือทันเมื่อบัดนี้ เอ้า แซ่บ ตำกล้องเจ้าของ พี่น้อง <coughs> ลงคอแล้วพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้อง กระท้อนดอง กระท้อนดองกับพริกเกลือจ้ะ พริกเกลือก็ละลายกลายเป็นน้ำแล้วพี่น้อง น้ำกระท้อนดอง ละลายใส่ แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า